ครับสวัสดีครับพี่น้องตอนนี้กำลังเดินทางไปบ้านกู้กาสิงห์นะครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดพอดีนัดพี่โยงไว้ครับเป็นเครือข่ายพอวาดบ้านน้องตอกแป้นนั่นแหละนะครับไปน้ำอาจจะไปแป้งนกอ่างนะครับนกคู่อ่างผมมักนกคู่อ่างอยู่แล้วเนาะ แต่ที่กำลังสิบอกก็แจ็คสิไปหอดแจ็คสิได้แจ็คโตพี่น้องแต่ว่าที่แน่ๆนี่เบิ้งไว้แล้วตัวนึงนะครับ เป็นห้อง เป็นห้องสองเท่าครับพี่น้อง นะครับห้องสองเท่า นกเป็นนกฝึกดีครับนี่เป็นนกจากกรุงเทพอายุกงสองปีกว่า นะครับแต่ว่านกต่อเพิ่นเจ้าเช็คบิน จะเลยประมาณหกสิบเจ็ดสิบนะครับ มันห้องไว้สามสิบห้า นะครับ มื่อนี้สิได้เสียกันจังไดพี่น้องเพราะว่าผมบ่มีนกต่อเล่นนะครับพี่น้อง มีแต่นกฝึกแต่เจ้าทับหนาผมยังคือที่ว่าเสียลงไปกรุงเทพน้ำมอเพราะว่า มันดิ้นโพดครับผู้ถอวันคือว่าเรา แอบอยู่เฮียนก็ บ่ทันได้เก่งนะครับก็เลยว่าสิบ่เอาไปทั้งสองตัวนะพี่น้องเลยสิบ่เอานกพี่ยงไปทั้งสองตัวเลยนะครับนกเจ้าของของเจ้าของสิบ่เอาไปนะครับตอนนี้กำลังเดินทางไป บ้านกูกาสิงห์ครับ ผมเคยมาเฮ็ด วิจัยตั้งแต่สมัยเรียนสารคาม อยู่ทุ่งกุลาห้องไห้นะครับพี่น้อง รอติดตามชมคลิปกันแล้วกันครับเอาจำนี้ไปก่อนครับขับรถก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ห้องไห้ ทางไปครับพี่น้องครับนี่นะ ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ แหล่งผลิตข้าวหอมมะลิดีที่สุดในโลก นะครับอำเภอเกษตรวิสัยอำเภอสุวรรณภูมิเอาเขตนี้นะครับพี่น้องเบิ่งสองข้างทางนะครับ นี่แต่เขากำลังพ่อเกี่ยวพี่น้อง แต่ว่าปีนี้เพิ่นว่าน้ำบ่ท่วมดีครับ ตัวปีน้ำสิท่วมน้ำน้ำหลากทงมาปีนี้ไข่แน่ฝนพอดีคันกะคันบ้านแถวบ้านผมแรงเขาเจ้าพอดีครับ แต่คันแถวบ้านผม น้ำไหลในทางนี้ท่วม <laughs> เป็นเป็นจังซั่นนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทาง บ้านปู่กาสิงห์นะครับ นัดกันไว้ตั้งเมื่อวานนี่แหละ ผมมาตะตุลาแล้ว ผมมีหม่องสิเบียวแล้วพี่น้องนะครับแต่ว่าสิ พักแกว่างแค่ข้าวอยู่ดอกแต่ว่ามันก็ เห็นคนต่อแล้วโอ้ยมันอยากต่อน้ำกัน ตัวนี้ก็มีแต่นกฝึก ไม่สิหาใส่ไปเล่นนะครับไอ้ตีกับเพิ่นก็มีแต่ดูผสมผมก็บ่อยากดูผสมพี่น้องเพราะว่ามันไปขันดูเขาจะสิลองเลี้ยนนะครับคือผมบอกนั่นแหละ เขาสิลองเลี้ยนเขาสิว่าก็เลยหาแตะปลาลอยพอปลาลอยขันยางไปมันเศร้าขันนี่ ขันลูกผสมนี่คอกงก็บ่เศร้าดีครับ เป็นจังซั่นนะพี่น้อง ไกลฮอดบ้านแล้วล่ะครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี มาถึงบ้านอาจารย์ยงแล้วนี่ ไปเสีย เจ้าเช็คบินครับ เฉลยประมาณหกสิบเนาะได้เนาะ
หกสิบเจ็ดสิบ
หกสิบเจ็ดสิบครับเฉลยนี่ เจ้าเช็คบินนะครับนกต่อหลักคน เอาหมองเก้งหรอพี่น้อง การเอานกฝึกไปฝึก เข้าไป
ง่ายแล้ว
นี่เริ่มปิดได้แล้วเด้อ
มีล็อกวะ
บ่มีหรอกครับบ่มีหยังครับมันมีเดือดทั้งๆอยู่
ขา
ตัวที่สองครับ นี่นกฝึก อ่างสีถึงหกคำตัวนี้ ท่านมีเฉลยครับพี่น้อง <laughs> เอาให้เจ้าของนกเพิ่นอวยพรนะครับธรรมเนียม การเสือนกอีสานบ้านเฮา เออ
ไปไปต่อไปอยู่ให้โชคให้ลาภให้มัน โอ้ยติดกงเฮียวาด
กงพอวัดครับกงพอวัด
ครับอ่ะไปอยู่ให้ต่อเลย ได้หลายๆขำไม่คูนไปลงไป
สองตัวเนี่ยก็เด็ดอยู่เด้ในนกเนาะนกกรุงเทพ
แต่ตัวนี้เนี่ยถ้าถ้าได้ต่อได้ชิ้นชิ้นเนี่ยเก่งอยู่
ครับเพิ่นคือเราสิเก่งอยู่เพราะมัน ทรงดีครับทรงงามอยู่
นะ
แม่นครับ
แล้วแต่
ขาก็งามนะเนี่ย
โต โตมันยาวดิ
ครับตัวยาวดีแต่ว่านกกรุงเทพมันอยากนกตัวหลอดๆเนาะนกบ่ใหญ่คือบ้านเฮา
แม่
ครับ
แต่มันขึ้นง่ายมันมัน
แม่น มันขันไว้นะครับ ครับเป็นนั้นว่าได้เสียพี่น้องเอา เจ้าเช็คบินนะครับนกตอรักกับนกฝึก ไอ้ส้มพะเนียดจานยง
แต่มัน ก็เกือบพอๆกันเลย
พ่อๆกันครับพ่อๆกัน
แม่นเนาะเดี๋ยวเขาเช็ดชั้นง่าย
สร้างทางไหนครับนี่
มันเลยไป เฮ็ดเอาเองแล้วให้เขาเฮ็ดเอิกมาให้
โอ้ไอ้เฮ็ดเองบ่ครับนี่ อืมตบในตัวนี้บ่
เขาเฮ็ดเอิก
คนเครือใส่ตัน โอ้สร้างเติบอยู่ครับนี่เพิ่นเนี่ยก็เฮ็ดเอง ตุ้มมือเฮ็ดเอง
พ่อแต่ว่างๆพ่อบ่ได้ไปหาลูกค้ากับพ่อได้เฮ็ดเฮ็ด
ครับอันนี้ปีนบ่ไอ้นี่ เพิ่นเนี่ยปีนบ่ครับนี่
พ่อแล้วครับสาวมันล่ะ
อืม สาวไส้เดือยบ่
เด้ เป็นเป็นไอ้ขีบ
อ๋อเป็นขี้บ่เนาะครับเนาะบ่บ่ได้ใส่หัวน็อต โอ้เบาดี
เรื่องน้ำใหม่
ครับมาเบิ่งนกนี่มาตุ่มพ่อบาทครับนี่ <laughs> ตุ่มสาขาเดียวกันมีใบบ่ได้ใส่นกบ่ไอ้จักใบได้ไหม ตุ่มพยาบาทนี่ตุ่มเก่า
เก่าใส่นกไม้หมดอยู่ฝุ่นมีแต่นกไม้อยู่เพื่อนอีกหลัง
อืม
อันนี้นก
วันนี้ได้ใช้ได้ตัวเดียวนะครับเนาะ ตุ่มพ่อบาท
เสียงเด็กน้อยน้ำแหลม
อืม
มีไผมักมันมันหน่อยโพด
ครับ อย่างส้มนกคนพี่น้องเดี๋ยวนี้อยู่บ้านกูกาสิงครับ อำเภอเกษตรวิสัยร้อยเอ็ด โอ้ใบนี้ใหญ่แห้งใหญ่กว่าของผมอีกนี่
ต่างต่าง
ครับ
ต่างใจต่าง
อืม โอ้พี่ครับพะเนียดค้อนบน สองหน้าไอ้เฮ็ดเองหมดบ่ครับนี่
แม่นครับ
เฮ็ดเองหมดเลย ฝีมือพี่น้องสร้างได้แล้วครับเด้อสร้างได้เด้อนี่ <laughs> กันเพิ่นมีเวลาเห็นให้
ไอ้ตบใน
ตัวนี้ตบใน
ตบเขาใน
ครับ ระบบตบใน
แม่น
เห็นนั่นช่องลูกอีสานขาดงแกใส่
ผมก็ลองใส่เบิ่งแต่ว่านกมันหัว
ครับผมว่านกฮูกแหละมันแต่ว่าคันมันขอเสียขึ้นคันมันเป็นตบแล้วใส่นกเฮานี่มันอันตรายนะ
อือ บ่ทันบ่ทันครับ
ครับอืม อันนี้แหละครับ
อะไรชานฮักมัน
อืม
อันปรับได้ตัวนั้น
ครับ
นั่นมันต่อกรุงเทพต่อเอาแต่ต่อดีกว่าปลอดภัย
อืมมันนั่นซ่านหักซ่านหักปรับระดับได้นะครับเนาะ
แม่นเอามึงได้นะ
อันนี้อันนี้ก็เพิ่นเคยเลี้ยงพี่น้องนี่ ครับพะเนียดพะเนียดเองสันๆกิริดเบาๆ
แม่น
ผมผมใส่แต่เสือตบตูดนะครับ
มัน
อืม
มันเข็ดล่ะเข็ดเข็ดเท่านั้นเข็ดเลย
ไปของสายไฟดิ
แม่นดีว่าไปกับ
ผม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 นกถือแล้วมันหมุนดินกมันหมุนมานี่
หมุนไปของเนี่ยคันแหลกหมุนนกคือเราไปของ
ครับ ครับ
ที่นี่ที่นี้ ที่นี้มันจะเป็นแบบว่า ถ้ามันมีหมูไปนำเนี่ยเซ็ตเลย
แม่นครับบ่มีสายไปต่อยเอาดิ
เอาเอาสาดใส่คัตเตอร์แล้วปาดถิ่ม
ครับ อืมสั้นหักปรับระดับ เดี๋ยวพะเนียดเองกันนะพี่น้องครับนี่ฝีมือเพิ่นบ่ธรรมดา อาจารย์ยงรับเฮ็ดพะเนียดบ่ครับ
เฮ็ดเป็นบาง เทื่อแหละครับแล้วแต่ว่าง
อืมเฮ็ดเป็นบางเทื่อแล้วแต่ว่างแต่ว่าง เอาจังจังสอบถามมากันแล้วกันคันอยากได้ครับ อืมประมาณนี้ครับพี่น้อง มายามอ้ายไส้เพิ่น
น้ำโป๊ะโป๊ะทั้งกันนั่น
แม่นครับเทิงอันเสา
ทั้งไอ้เครื่อง
แม่น โอ้นี่นกฝึก ตัวนี้บ่พี่ยงที่ว่ามันหลบนกตอนนั้น
แม่ครับหาไว้ฟังอยู่เพื่อนเนี่ยหมอคักแล้วอ่างอ่างตับเกือบตลอดตอนนี้
อืมเออ แต่ฟังบ้านครับพี่น้อง ครับอ้างเกือบตลอด แต่ว่ามันมันหลบนกพี่น้องใจบ่ดี นะครับบ่แนะนำให้ไปต่อเพิ่นว่า หันซื้อไปฟังได้อยู่ <laughs> ครับประมาณนี้แหละ คารมดีครับคารมดี โอ้หมู่นั้นโคราชเลยทั้งหมด
หมดแรกนะตัว ออกอ่างไงบอกออกแน่
ครับ
เสียงมันหน่อย
ก็แค่หันไปตักอาหารให้กับไผก็ว่าดีแล้ว ยังว่าสิจ้างมื้อละร้อยมันก็ยังไปในจังอยู่ไปเบิ่งเด็กน้อย
สามสี่เรียกอะห้าหก
อืมแล้วแต่จังหวะครับ
เดี๋ยวมันมัน เอิ้นซับเดี๋ยวซับอ่างหนุนอ่าง
ชีวิตคน
นกเซ็งนกไว้นะ
คนเป็น
ครับตัวตัวนี้ตัวนี้คัดอ้างนู่นอ้างไว้นี่
ตัวนี้มันจะแบบจะได้แบบตัวไหนตัวนี้
แม่นครับ
ตัวนี้มันจะเป็น นกคาร่ม
อืม
คาร่มหลัก
ตัวตัวที่ผมว่านี่ไหมเป็นบ่ตัวที่ว่าตัวที่บอกกันไว้ว่าตัวนี้คือตัวนี้เห็นบ่ครับนี่
ๆได้ตัวไหน อันนี้นี่ถ้าบักนี่นี่อันนี้มาจากพยาบาลที่ว่า
อืมครับครับ
กะกะบักเช็คบิน
ครับ
อันนั้นบักอ่า
ลบที่ลบ
ลงนกลูกนก
มากินก่อนมากินก่อน
ครับ ตัวนี้เป็นเดี๋ยวกว่าคาร่มนะครับเนาะเห็นบ่อืม
แต่ว่าเรื่องเช็คนกได้หรอกต้องเช็คบินเช็คได้เลย นกไล่บ่ไล่ไปเดี๋ยวยกสิบยี่สิบนาทีไล่ไล่เฮ็ดเฮ็ด
ครับ
เออฝาก มันขอไปเลี้ยง
ครับพี่น้อง ขากลับจากกูกาสิงห์นะครับไม่แวะกินข้าว ไม่กินข้าวกันนะพี่น้องเด้อ จุ ก้อย ออมครับผมนั่งกับลูกพี่ ผู้ไปน้ำกันมาครับเจ้าของบักสามกุก ชานม มากินข้าวพี่น้องมากินข้าวกันครับ จังสีเมื่อบานจังสีเอานกไปล่องครับผม นกกะพักอยู่นี่แหละครับ อีกตัวหนึ่งก็หอยอยู่นี่เจ้าเช็คบินนะครับ ตอนนี้พระท่านมีเสือพี่น้องนี่ คือตั้งเสือว่าเจ้า อย่างมกทงกุล่าก็ว่าไปนะครับท่านจะได้มีเสือ เอากินเขากันพี่น้องครับจังสีเมื่อบานนะครับผม หลากหลายพี่น้องอาหารครับ มากินน้ำกันนะครับเด้อกินในเศร้าอยากก่อนลงกรุงครับ ไปหอดกรุงเทพร้อนบ่แซ่บ น้ำแซ่บตะบานเฮาครับน่ากินมื้อนี้ เรียบร้อยครับผม เอามาแรงเจอกันครับ พะเนียดไม้แก่นขามหลังไงนะครับพี่น้องแบ่งไปทางอุบลราชธานีนะครับอำเภอเมืองสามสิบ ขอบคุณลูกค้ากันเลยครับมื้อนี้เอามาส่งอยู่ครับแต่ว่าร้านแฟตเขาบ่มีกล่องยาวนะครับพี่น้องเขาว่าให้ไปแพ็คซะก่อนมาซั่นว่า มื้อนี้ไปรษณีย์กับผิดผมเลยว่าสิรอส่งให้เพิ่นมื้ออื่นนะครับท่านโอนเงินมาให้แล้ว ลูกค้าอยู่อำเภอม่วงสามสิบนะครับอันนี้ก็ ค้อนที่แถมไปนำพี่น้องความใส่นะครับนี่ถ้าเดี๋ยวเปลี่ยนค้อนนี่ก็ได้ ครับมื้อนี้ส่งไปรษณีย์ให้เพิ่นแล้วครับผมขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนนะครับเด้อพะเนียดแก่นขามบ่มีแบ่งแล้วครับหมดแล้ว <laughs> แบ่งหลังเดียวครับหลังน้อยเอาไว้ถ้าใส่ครับผม ครับพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วครับตัวนี้จะล่ำซี่ครับนี่ ดินแบบๆที่นี่แหละ <laughs> นี่ครับ เจ้าอ่างหางเงานะครับตัวนี้ว่าท่านเป็นต้อพี่น้องเป็นนกฝึกนะครับนี่ ตัวนี้คาโตสองเท่าครับหมอบ่ตัวเลยพี่น้อง ครับเดี๋ยวรอมึงว่ามันสิคันง่ายบ่ครับเปลี่ยนกรงเปลี่ยนสถานที่ ครับพี่น้องตอนนี้เอาเจ้าเช็คบินนะครับออกมาทงเลย มาลองมึงว่าจะเป็นยังไงพี่น้อง แบ่งมามื้อนี้แล้วก็เอามาลองเบิ่งมื้อนี้แหละครับนกต่อหลัก เฉลย หกสิบเจ็ดสิบครับพี่น้อง นะครับประมาณเจ็ดสิบแล้วว่าท่าน ต่อเทิงสายเมืองกรุงเทพแล้วก็ต่ออยู่บ้านนะครับ มันก็เลยร่วมๆกันประมาณนี้แหละครับก็ติดสถิติกับพวกน่าจะ ประมาณซ้ำเจ้าล้อเนี่ยแหละครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้เป็นนกกรุงเทพครับ แบ่งจากพี่โยงบ้านกูกาสิงห์นะครับ เอารอบเบิ้งพี่น้องสิเป็นยังไงครับผม เจ้าของผลว่านกตัวนี้แปลกอย่างหนึ่งคือ ขันแซมพะเนียดแล้วบ่คุ้มผาบ่ดินครับ แต่ขันคุ้มผาปุ๊บนี่เห็นมืดๆนี่ดิ้นว่าซั่น ผมก็เลยลองเบิ่งเหนียวนกเห็นเขาแต่เห็นหน้ากันมื้อนี้มื้อแรก ถือยางเบิ่งกันนะครับนี่ถือยางแบบผมเฮ็ดยุงเทพนะครับอยู่แบบสู่สมุทรปราการมันสิดินบ่ นะครับนี่ ไก่หอดต้นไทรแล้วพี่น้อง ครับ บ่ดินนี่ลิพี่น้องบ่ดินนี่ลิ <laughs> แปลกอยู่คือกันครับเอ้าไก่หอดต้นไทรแล้วครับไปจังไหนจังว่ากันครับผม ขึ้นต้นไม้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นว่าสิตกใจบ่ครับสิตื่นบ่ตื่นทินตื่นเจ้าของไม้ มาท่านเขากันใดปานใดมันสิขันเร็วบ่พี่น้องแต่ว่าอยู่นำเพิ่นเพิ่นว่าขันเร็วนะครับ นกอายุสามปีแล้วเฉลยประมาณนั้นก็สิบ่น่าจะมีปัญหาเอ้าขันแล้วพี่น้อง ขึ้นต้นไม้บ่พอหานาทีพี่น้อง ผมเลยยับออกมาถ่ายอยู่ไกลๆครับ แน่นอนคือของเพิ่นอยู่ ตอนนี้กำลังขันโยนพี่น้องเป็นนกเสียงกลางน้อยนะครับ นกหลายอยู่พี่น้องบนนกป่าเถียงอยู่ครับผมครับ ครับเดี๋ยวรอลุ้นกันคำๆหมดแล้วพี่น้องยังเสียวลงครับสำหรับ เจ้าเช็คบินนะครับ แบงมาเมื่อกี้ครับพี่น้องพ่อพ่อสองชั่วโมงนะครับมาหอดบ้าน เอามาตรงหน้าเลยครับ โอ้ในการพี่น้องในการอยู่ครับ มันท่านหยุดเลยครับผมตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มส่งเสียง นกป่าไหลเลยครับพี่น้องแถวหน้าผมนี่แหละครับ นี่ ไม่รู้ว่าสิเป็นยังไงครับบรรยากาศตอนนี้ประมาณ บ่ายสามห้าสิบครับผม นก เอามาแล้วไม่ได้ออกจากพะเนียดเลยครับ พายพะเนียดมาทงเลย เดี๋ยวผมไปหาก้นขี้เดียนใส่เบ็ดก่อนครับพี่น้องครับ เราจะเบิ่งฟังเสียงนกไปน้ำก้นแถวนี้แหละครับผม นกป่าขันอยู่ต้นแค่เอานะครับอยู่หน้าผมเลยต้นที่ผมเคยแอบเจ้ากระถินเจ้ามีหน้า นะครับแล้วก็ ขันอยู่ต้นขามนี่พี่น้องอันนี้หน้าผมนี่ครับนี่ มันเขาไปใส่หันบ่ได้เพราะมันพาปลาเขานะครับเขามันกำลังเป็นเกสรผู้เฒ่าที่จม ผมก็เลยบ่ใส่หันธรรมดาผมต้องใส่หันมันต่อ นี่ครับเสียงนกขันอยู่นี่ นกเสียงหน่อยครับผม เจ้าเช็คบินเจ้าโกกนั่นครับ ต้นกระถินนรงค์ เสียงขันเป็นเอกลักษณ์นะครับก๊อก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  หันลิ้นหน่อยหนึ่ง มีลุ้นพี่น้องมีลุ้นครับผม ครับเอาลงแล้วครับพี่น้องครับผมมันมีนกปลาเป็นหัวซ่านะครับ เอาเนี่ยทดลองเมืองพ่อหอมปากหอมคอ วันที่ยี่สิบห้าเสาร์ครับเดินทาง มันมันคำคุ้นกันแล้วกันสำหรับเจ้าเช็คบินนะครับมาหันเจ้าของผลกระโทรมาให้กำลังใจอยู่ครับ กับพยาบาลมันน้องตอกแป้น ครับเอามาพ่อก่อนครับมื้อนี้เอาใหม่เดียวพ่อนะครับ เดี๋ยวคุณจักว่ามัน เล่นไว้บอซื่อๆดอก ครับอย่างเมืองเขาเมืองน้ำพี่น้อง เขาเหนียวครับ ก็ถือว่าสมมาภาคคนพี่น้องสมกับวานหลายเถือนะครับวานสามเถือ จังสิได้สำนีพี่น้องมัดเขาปลูกบ่หน่อย ตอนนี้กำลังมา นี่ครับอุปกรณ์ในมือนี่ ของกระตาปักจกแล้วก็เบ็ดนะครับนี่อุปกรณ์หากิน ที่ก้นเงี้ยใส่เบ็ดจะเข้าครับพี่น้อง เสียเบ็ดก่อนสิลงกุ้งนะครับก็จะเป็นขันบ่ได้ใส่มือนี้ก็สิบ่มีเวลาใส่ นะครับก็จะมีเวลาใส่มือนี้ก็มืออื่นนั่นแหละ เมื่อคืนนี่ก็วันพระนี่กำลังยางขอไปหน้าพี่น้อง ใส่เบ็ดจะเข้ากันครับ โอ้ยขันได้มากสิแล้วมันก็บ่อยากกลับไปแล้วพี่น้อง มันก็ความสุขมันก็ต่างกันเนาะครับเนาะเฮ็ดจังไดด้วยหน้าที่การงานเจ้าของก็เลือกสอบภาคกลางแล้ว จำเป็นครับ ในใหญ่บ่ได้ใหญ่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ครับผมเอาขออนุญาตก้นขี้เดียนพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดครับสิมา เอาบรรยากาศที่พี่ลาคำแรงกับหัวหน้าค่ายที่ไปนำกันมื้อนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับเด้อแล้วผมสิเว้าให้ฟังว่า ราคานกนั้น บักอ่างหางยาวนะครับ สองเท่าครับผมแล้วก็เจ้าเช็คบินเทียมมาต่อตอนนี้แหละนะครับสามสิบห้า ครับ บ่ตัวเลยครับผม ราคาจริงๆ เราค่าน้ำมันไปนี่ประมาณ สี่ร้อย นะครับเป็นคนอำเภอพี่น้องผมอยู่จตุนะครับนกกระยูอำเภอ เกษตรวิสัยนี่ครับพี่น้อง อุปกรณ์ ทีนี้เราลงไปกรุงเทพทั้งสองตัวแล้วครับทั้งเจ้าอ่าง หางยาวแล้วก็ทั้งเจ้าเช็คบิน ส่วนทับนา ผู้ถอผลมาเห็นน้ำครับ ดินปลานี่เสียวไปจังไดพอนะ ก็เลยเสียวไปบ้านซะก่อนพี่น้องพอละครับปีใหม่ จังว่ากันกับเจ้าพร้อมเจ้าลำซี่ ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ